ตอนนี้นะคะข้าวหอมค่ะจะมาแกะพัสดุสกุชี่นะ แต่ว่าไม่ใช่ของร้านกงกิ่งนะคะนี่เป็นร้านของจีน่าสกุชี่นะ นี่ นะคะก็เขาก็เขียนไว้อย่างนี้นะ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะ ค่ะแล้วก็แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะล้วงเข้าไปดูนะ ดินเบาที่เราสั่งเอาไว้นะคะ ตอนแรกเราสั่งสีม่วงเนาะ เราใส่สีม่วงคงหมด ไม่เป็นไร ข้างในเป็นอะไรนะ ของแถมเหรอ อุ๊ย ของแถมเป็นซอสราดนะคะ เป็นสีเขียว รู้สึกว่ามันจะมีอีกนะ เพราะแม่บอกว่ามีอีกนะคะ สีน้ำตาลนะ นี่ แกะ ก็เหลือสีก็มีสีม่วงกับสีฟ้าค่ะ ค่ะก็สำหรับ วันนี้นะคะก็เสร็จแล้วนะ อย่าลืมติดตามเราอีกนะ เดี๋ยวเราก็จะใช้ดินเบานี่แหละทำนะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะไป ถ้าเกิดใครนะคะติดตามครบ 5 คนนะ เราก็จะจับฉลากรางวัลนะคะ เราก็จะจับฉลากรางวัลผู้โชคดีนะ คนนั้นจะได้สกุชชี่ที่เราทำเองนะคะ แล้วก็ 3 คนนะ เราจะจับฉลาก 3 คนนะคะสำหรับใครนะคะที่ติดตามเราครบ 5 คนนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย